สามยกผ่านไปครับรองคู่เอกถูกคู่ครับเนี่ยครับทีมงานของ จังพลแวนดัมครับ ตามมาติดๆเลยครับด้วยกล้องโทรทัศน์สองตัวครับเก็บทุกอิริยาบถของ คู่ชกของสมรักนะครับ
ครับก็ชองครสแวนดัมเนี่ยก็หนังประเภทหนังสงครามหนังบูประมาณนี้ครับซุปเปอร์สตาร์ฮอลลีวูดมาดูภาพช้าครับ
ยกที่แล้วครับดูครับถึงอาวุธจริงๆ
ยก
ถ้าจะพูดถึงอาวุธแต่ละคนนั้นก็ถือว่าถึงกันนะครับพอฟัดพอเหวี่ยงกันลุ้นต่อไปนี้ครับอันสี่กับอันห้าต่อไปนี้ใครโดนโดนแล้วกลับมาได้ไหมหรือโดนแล้วไปเลยหรือใครจะหมด
มาติดตามครับยกที่สี่เท่านั้นครับ ยังมีเวลาอีกสองยกที่เราจะได้เห็นความดุเด็ดเผ็ดมันความเร้าใจของมวยคู่นี้เริ่มแล้วครับยกที่สี่
โอ้โห ซ้ายของ Mungkornyok ยัง ยังเด็ดขาดนะครับเอาแล้วครับ มา เรียกว่าทั่วประเทศนะครับขณะนี้ ที่ ไปลงคะแนนล่วงหน้าได้ลุ้นกันด้วยครับ ลงคะแนนเสร็จแล้ว มาลุ้นมวยไทยเจ็ดสีคู่นี้ครับ
ครับตอนนี้หมดเวลาการเลือกตั้งแล้วครับ เอาครับมาชมมวยไทยเจ็ดสีกันต่อครับ ไม่ไม่เสียนายเวลาครับ ได้ดูมวยคู่นี้ เอาครับเดินไปครับเดินเข้าไป
โอ้ เลือด เลือดใครครับอยู่ที่ Mungkornyok มีเลือดออกมาแล้วครับ โอ้โห
โอ้
ใครแตกครับ
อ้าว Mungkornyok ครับแตกเองครับ
แตกแล้วครับโดนศอกแน่นอนครับเพราะว่า Panuwat นั้นใช้ศอกเป็นอาวุธสำคัญครับเป็นอาวุธลับ
ครับ เน้นเข่าขวาครับ แค่ เอาครับเสียบ สู้เข่าครับ เสียบ
ไม่ต้องเรียกว่าคู่นี้ถึงพลิก ถึงขิงครับ โอ้ ตรงไหนครับ เปลือกตาหรือเปล่าว่าหรือว่าปลายคิ้วขวา
แข้งอีกแล้วครับ เอาครับ หมุนเสียบซ้าย ขวา โอ้โหนี่ครับ ให้รอดไปได้ผ่านยกสามมาได้ครับเพลงเข่าของ Panuwat แต่ว่าอย่าให้พลาดอีกครับ
นอกจากจะเข้มข้นแล้วโอกาสขึ้นทำเนียบยกหก เช้านี้ที่หมอชิดนั้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ โอ้โห ดีทุกยกเลยครับ พละกำลังครับ จบอันสี่แล้วอันห้ากำลังเป็นอย่างไรครับ ใครเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ครับ โอ้โห Panuwat สวนด้วยแข้งโอ้โห
เอาครับเน้นแล้วครับตอนนี้ Panuwat เริ่มจะมีความมั่นใจยิ่งขึ้นครับแต่เจอแข้งซ้าย
โอ้โหครับ ตื่นเต้นจริงๆครับ เอาละครับ ปลายยกแล้วครับ Panuwat เริ่มที่จะคุมนะครับ เป็นการประหยัดพลังงานเดี๋ยวตามต่อครับอันห้ายกหน้าใครหมดครับภาพช้าครับยกที่แล้ว ถึงอาวุธนะครับแล้วก็ถึงใจพระเดชพระคุณเลยครับ ดูครับ อัดกันแบบไม่ยั้งนะครับ ถ้าโดนกันแบบ จุดโฟกัสก็ทีเดียวครับไปเลยครับ แต่ว่าทั้งคู่ก็ ยังเอาตัวรอดได้เพียงแต่ว่า Mungkornyok นั้นมีตำหนิหน่อยครับที่บริเวณหางตาด้านขวา ยกต่อไปนี้วัดกำลังแล้วล่ะครับ
เป็นช่วงยกสุดท้ายครับ แล้วก็วันที่หนึ่งกรกฎาคมครับศึกรวมใจชาวทุ่งสงเกียรติเพชรเจ็ดสีไปเจอกันที่เวทีมวยโรงยิมราชมงคลใสใหญ่ทุ่งสงนครศรีธรรมราช ก็จะมีคุณภาคภูมิอินทรสุวรรณครับนายอำเภอทุ่งสงคู่มวยก็มีแสงหิรัญลูกบ้านใหญ่กับตุ๊กตาทองเพชรพญาไทยเพชรพลังรุ่งวัฒนากับสตาร์บอยไอเสดาวและเจริญทรัพย์เกียรติเฉลิมภพกับฉลามทองสิทธิ์ปานนท์ครับ
ยกสุดท้ายครับ Mungkornyok กับ Panuwat ยกห้า ลุ้นต่อครับ ใครโดนอะไรของใคร แข็งแกร่งมากครับทั้ง Panuwat และ Mungkornyok ถูกคู่สมราคา ไล่ครับ Panuwat กลับมาเป็นฝ่ายไล่ Mungkornyok ครับ โอ้โห มวยคู่นี้ เชื่อว่าแฟนพันธุ์แท้นั้น มีความสุข มีความสุขกับมวยคู่นี้แน่นอนครับ โอ้โหครับ ไม่มีใครยอมแล้วครับ โอ้ไปคุมแล้วครับ Mungkornyok Panuwat ไล่เลยครับ
เสียบซ้ายเสียบ เด้งเข่าขวา โอ้ลูกขยันครับอ้าวครับ ต้องลุ้นครับ
Panuwat หลังจากที่ตั้งรับครับยกนี้กลับมาเป็นฝ่ายไล่
ยังครับยังเดินครับ ยังเดินรุกไล่แข้งขวาเสียบเข่า เสียบขวาอีกทีขวาอีกดอกเสียบซ้ายเอาครับ
ตีแบบไม่ยั้งเลยนะครับ Panuwat
งานนี้ ได้เฮแล้วครับ พอแล้วครับ Panuwat บอกแค่นี้พอแล้วครับ
โอ้ โอ้โห
ในขณะที่มุมแดงครับ
Mungkornyok ก็มั่นใจครับว่าผลงานตัวเองนั้น พอแล้วครับ แต่ว่ายกนี้ดูลูกขยัน Panuwat ก็แม่ ล้นเหลือครับ
คู่นี้ครับก็เหนื่อยกรรมการครับ พอหมดยกแล้วคะแนนจะออกมาอย่างไร
โอ้โหแล้วกองเชียร์สิครับ
ครับ
เวลาที่เหลืออยู่นี่กองเชียร์ถึงลุ้นกันโอ้ใจหายใจคว่ำแหละครับแบบนี้
แล้วตอนนี้ยืนระยะห่างครับ กรรมการครับ <laughs> ต้องเข้าไปเตือนนะครับ เตือนว่าให้มวยทำการชกกันครับเพราะว่าถ้าหยุดกันเกินสามสิบวินาทีครับไม่ออกอาวุธต้องเรียกไปเตือนครับ
นี่เตือนแล้วนะครับ เริ่มเตือนครับ จับมือให้ชก ก็เหมือนเป็นการเตือนแหละครับ แม่ เอาละครับ โอ้ Panuwat ก้มลงไปกราบครับเพราะว่าอายุน้อยกว่า
ครับ
เก่งทั้งคู่ครับเก่งทั้งคู่ ถึงลุ้นนะครับลุ้นกันแบบใจหายใจคว่ำแน่นอนครับ
อะ อายุสิบแปดครับ Panuwat Mungkornyok นั้นยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ ดูครับคะแนนครับ กรรมการดูแล้วครับไปที่มุมที่สอง แล้วก็มาที่กรรมการคนที่สามหันไปทางน้ำเงินครับ
โอ้โห
ภานุวัฒน์ Por Petchsiri ครับ
ดีใจ ดีใจสุดขีดเลยครับ Panuwat โอ้โห
นี่ครับมวยดาวเด่นจากเมืองใต้เลยครับ ยังไม่ค่อยจะโชว์ฝีมือที่เมืองกรุงสักเท่าไหร่
เอาละครับนัดนี้ของ Panuwat ติดตาเซียนแล้วครับ บริษัทเทว